ในชีวิตประจำวันของเราต้องเกี่ยวข้องกับสารต่างๆมากมายหลายชนิด สารบางชนิดใช้ในการบริโภค สารบางชนิดใช้ทำความสะอาดภาชนะ และสารบางชนิดใช้ในการทำความสะอาดร่างกาย สารต่างๆเหล่านี้จึงสามารถจำแนกสารโดยใช้สมบัติความเป็นกรด เบส โดยนำสารไปทดสอบกับกระดาษลิตมัสได้ดังนี้ สารที่มีสมบัติความเป็นกรด สารที่มีสมบัติความเป็นเบส สารที่มีสมบัติความเป็นกลาง สารที่มีสมบัติความเป็นกรด คือสารที่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัส จากสีน้ำเงินเป็นสีแดง เช่น น้ำมะนาว น้ำส้มสายชู คุณสมบัติคือมีรสเปรี้ยว มีฤทธิ์กัดกร่อน สารที่มีสมบัติความเป็นเบส คือสารที่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัส จากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน เช่น น้ำสบู่ น้ำปูนใส คุณสมบัติคือมีรสฝาดหรือขม เมื่อสัมผัสผิวหนังจะรู้สึกลื่นๆ และบางชนิดอาจกัดผิวหนัง สารที่มีสมบัติความเป็นกลาง คือสารที่ทดสอบด้วยกระดาษลิตมัส แล้วไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง เช่น น้ำเกลือ น้ำกลั่น การจำแนกสารต่างๆ นอกจากใช้สมบัติความเป็นกรด เบส เป็นเกณฑ์แล้ว ยังจำแนกประเภทของสารตามประโยชน์การใช้งานได้สี่ประเภท ดังนี้ สารปรุงแต่งอาหาร สารทำความสะอาด สารกำจัดแมลงในบ้าน และสารกำจัดศัตรูพืช สารปรุงแต่งอาหารแต่ละชนิดมีวัตถุประสงค์ในการใช้แตกต่างกัน แบ่งได้ดังนี้ น้ำตาล ทำให้อาหารมีรสหวาน น้ำมะขามเปียก ทำให้อาหารมีรสเปรี้ยว ซอสปรุงรส ทำให้อาหารมีรสเค็ม สารแต่งสีอาหารที่ได้จากธรรมชาติ เช่น สีเขียวจากใบเตย สารแต่งกลิ่นอาหาร ใช้กลิ่นจากพืชที่มีกลิ่นหอม เช่น ดอกมะลิ สารป้องกันอาหารเน่าเสีย ใช้ถนอมอาหาร เช่น อาหารกระป๋อง สารทำความสะอาด ใช้ดูแลความสะอาดร่างกายและสิ่งของต่างๆ เช่น ยาสีฟัน ใช้ทำความสะอาดช่องปาก ผงซักฟอก ใช้ทำความสะอาดเสื้อผ้า น้ำยาล้างจาน ใช้ทำความสะอาดภาชนะ น้ำยาล้างห้องน้ำ ใช้ทำความสะอาดห้องน้ำและสุขภัณฑ์ สารกำจัดแมลงในบ้าน ใช้ในการกำจัดแมลงที่อาจเป็นพาหะนำโรคมาสู่สมาชิกในบ้าน สารกำจัดศัตรูพืช กำจัดศัตรูพืชที่ทำอันตรายต่อพืช มักใช้ในการทำเกษตรกรรม การใช้สารถ้าใช้ในปริมาณที่มากเกินไป อาจส่งผลกระทบต่อตนเอง และอาจทำร้ายสิ่งแวดล้อมได้ ดังนั้นเราจึงต้องศึกษาการใช้งานให้ถูกต้อง เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายจากการใช้สารเหล่านี้ได้